สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาเจอกันเวลา6 โมงเนาะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูนูก็มาสุขสันต์วันวาเลนไทน์กับทุกๆคนนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะที่ไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็จะเฉลิมฉลองวาเลนไทน์แค่ตัวเรานะคะ <laughs> แต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าการที่เรามีวันวาเลนไทน์นี้มันมี สามารถส่งต่อพลังแห่งความรักออกไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะการที่เรามีวันแห่งความรักนั่นนะคะเราควรที่จะหลงรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะวันนี้ครูนูเลยมีเคล็ดลับนะคะแล้วก็มีวิธีนั่นแหละค่ะที่ให้ทุกๆคนนะคะมาเพิ่มความรักให้กับตัวของเราเองก่อนนะคะมาเฉลิมฉลองวาเลนไทน์ด้วยการรักตัวเองให้เยอะๆก่อนนะคะแล้วเราจะแบบมีความรู้สึกว่าสามารถส่งต่อความรักให้กับคนอื่นได้อย่างเต็มที่นะคะและใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าต้องการรักตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะต้องมีวิธียังไงทำยังไงนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทสวัสดีวาเลนไทน์นะคะ <laughs> Happy Valentine เนาะใครที่มีคนรักมีความรักกับสิ่งใดหรืออะไรมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเพราะความรักนะคะชนะทุกสิ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ครอบครัวนะคะอะไรก็ตามเนาะถ้าเรามีความรักแล้วเราจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังตลอดระยะเวลาทำในสิ่งนั้นนะคะวันนี้ครูนูพาทุกคนนะคะมารักตัวเองให้มากขึ้นดีกว่าค่ะเพราะว่ายิ่งเรารักตัวเองมากมายขนาดไหนเรายิ่งสามารถส่งต่อพลังแห่งความรักนั้นให้กับคนอื่นและให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ได้เลยค่ะน้องโบ๊ทเดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมที่จะแชร์ตัวเองออกไปยิ่งเรารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองมากเท่าไหร่นะคะเราก็จะมีความสุขมีความรักเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันค่ะเดี๋ยวครูนูต้องสนับสนุนตัวเองก่อน <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะคะการที่เราสนับสนุนตัวเองหมายความว่าเรารักตัวเองเป็นค่ะเมื่อก่อนเราไม่เคยเรียนรู้วิธีการรักตัวเองนะคะทำร้ายตัวเองบ้างนะคะพูดไม่ดีกับตัวเองบ้างเนาะ <laughs> แต่พอวันหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองขึ้นทุกๆวันค่ะเห็นคุณค่าตัวเองขึ้นในทุกๆวันนะคะและพอดีวันนี้มันเป็นวันแห่งความรัก เราต้องมาแบ่งปันการรักตัวเองนะคะรักคนอื่นเรารักอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะรักใครนั้นเราต้องรักตัวเองให้มากมายกว่าสิ่งไหนนะคะเพราะถ้ายิ่งเรารักตัวเองแล้วนะคะมันจะทำให้เรานะคะ เอาแป๊บนึงนะคะครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เรามารักตัวเองให้มากขึ้นดีกว่าเนาะและเราสามารถใช้วิธีใดนะคะ ทำให้ตัวเองรักตัวของเรามากมายนะคะยิ่งเรารักตัวเองมากเท่าไหร่เรายิ่งส่งต่อแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้มากเท่านั้นค่ะ หลายคนไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะวันวาเลนไทน์เนี่ยถ้าเมื่อก่อนเราไม่มีคู่หรือว่าไม่มีแบบ ไม่มีครอบครัวหรือว่ายังไงเราก็รู้สึกแบบเคว้งคว้างนะคะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหรืออะไรเขามีคู่หมดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องโบ๊ทแต่ตอนนี้นะคะให้เรามารักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปหาคู่นะคะถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์แบ่งปันตัวเองออกไปก่อนนะคะทุกคนแชร์แชร์แชร์เนาะทำอะไรดีๆเราก็แชร์ออกไปนะคะ ให้ไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอ๊ะเราให้ไปแล้วคนอื่นเขาจะว่ายังไงอินี่บ้าหรือเปล่ามาพูดหน้ากล้องแบบเนี้ย <laughs> เนาะเราไม่ต้องสนใจนะน้องโบ๊ทเนาะเราให้ไปเลยนะคะ เรารู้ตัวว่าเรามาให้ความดีเรามาให้ความรู้นะคะไม่เป็นไรค่ะให้ไปเลยเราไม่ต้องว่าเอ๊ะวันนี้ฉันให้ไปแล้วอ่ะจะมีใครเห็นคุณค่าหรือเปล่านะคะแค่เราเห็นคุณค่าในตัวของเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแค่นี้มันก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะเพราะ ทุกคนเห็นครูนูทำทุกๆวันใช่ไหมคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันค่ะและทุกครั้งที่เราได้ออกมาแชร์เราออกมาแบ่งปันนะคะมันทำให้เราได้รู้ว่ามันทำให้เราเพิ่มเลเวลในการรักตัวของเรานะคะยิ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ใครหลายๆคนอาจกำลังต้องการความรักจากคนอื่นนะคะหรือรู้สึกว่าฉันยังไม่มีใครนะคะกำลังต้องการใครสักคนนะคะครูนูบอกไว้เลยค่ะว่าเรากลับมารักตัวเราให้ได้ก่อนนะคะเราถึงจะไปเรียกร้องความรักจากใครค่ะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะที่จะช่วยให้คุณรักตัวคุณเองมากขึ้นมากมายเลยนะคะคุณต้องรู้จักการขอโทษตัวเองก่อนค่ะหลายคนไม่รู้นะคะอันนี้คุณนูเมื่อก่อนก็ไม่รู้ละค่ะแต่พอวันหนึ่งเราได้กลับ ใบมาอยู่กับตัวเองและรู้สึกว่าทุกครั้งอ่ะเราอยู่กับตัวของเราเองเราอาจจะรู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกแบบ พูดสิ่งไม่ดีบ้างนะคะทำไม่ดีกับตัวเองบ้างแบบนี้นะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะรักตัวของคุณเองเพิ่มมากขึ้นคุณต้องรู้จากขอโทษตัวเองค่ะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาแล้วนะคะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าจะขอโทษอะไรฉันไม่เคยทำผิดกับตัวเองเลยนะคะแค่คุณเคยว่าให้ตัวเองนะคะและไม่รู้จักคุณค่าตัวเองไม่รู้สึกรักตัวเองนะคะยังต้องการความรักจากคนอื่นนั่นก็หมายความว่าคุณควรที่จะขอโทษตัวเองแล้วค่ะคุณไม่ได้เห็นว่าตัวคุณเองสำคัญกว่าใครนะคะจริงๆแล้วความสำคัญทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่ตัวเราค่ะเราเห็นตัวเองสำคัญเราจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ เมื่อก่อนครูนูก็ไม่เคยเป็นนะคะและครูนูเชื่อว่าอย่างน้องโบ๊ทหรือว่าใครหลายๆคนที่ไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ไม่ได้มาเป็นครูไม่ได้มาเป็นโค้ชนะคะหรือไม่ได้มา สัมผัสเนาะโลกออนไลน์อ่ะที่เขามา train มาสอนเรานะคะคนสำเร็จมาบอกเราแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะต้องการความรักจากคนอื่นมาเติมเต็มตัวเรานะคะแต่จริงๆแล้ววันนี้เราต้องเติมเต็มความรักให้กับตัวเราเองก่อนค่ะ ฉะนั้นขอโทษตัวเองนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่คุณเคยทำผิดกับตัวเองไว้นะคะ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าไม่เคยเห็นตัวเองเป็นตัวใหญ่แบบเห็นตัวเองเป็นตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้นะคะ เหมือนครูเองเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบ ไม่มั่นใจแบบนี้นะคะ ไม่มีความเชื่อมั่นแบบนี้นะคะ แต่พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้เหรอมันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำแต่พอวันหนึ่งเราได้กลับไปขอโทษตัวเองนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งและเรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ และพอเรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้น เราก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าเราได้ ขอโทษพอขอโทษแล้วเราก็ให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา และทำให้เราเกิดความกลัว เกิดความไม่กล้านะคะ เกิดความไม่มั่นใจนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนคนนั้นอยู่นะคะ รีบกลับไปขอโทษตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ วันนี้แหละเป็นวันที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ ขอบคุณค่ะน้องโบ๊ทเนาะน้องโบ๊ทเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจมาก เพราะเราเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีพลังใจอะ <laughs> เพราะไอการที่เราไม่รักตัวเองนั่นเองนะคะ เราเลยไม่มีพลัง แต่วันนี้เรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้น เราขอโทษตัวเองแล้ว ให้อภัยตัวเองแล้ว มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังนะคะและยิ่งเรามีพลังในการรักตัวเองเพิ่มมากขึ้น เรามีสุขภาพดีด้วยเนาะน้องโบ๊ทเรายิ่งจะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่าฉันอะโคตรมีมูลค่าโคตรมีคุณค่าในตัวเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนริศรขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูพาทุกคนนะคะ มารักตัวเองให้มากพอค่ะ เพราะวาเลนไทน์อ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนครูนูก็จะคิดถึงคนอื่น คิดถึงคนรักอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่เคยคิดถึงตัวเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังมีความรู้สึกว่าวาเลนไทน์เนี่ยฉันจะให้ของขวัญอะไรกับใครดีให้ของขวัญกับแฟนให้กับของขวัญกับ ครอบครัวยังไงดีแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นยังไม่ต้องคิดถึงคนอื่นค่ะ คิดถึงตัวคุณเองให้ได้ก่อนนะคะ มารักตัวเองให้ได้ก่อน มาขอโทษ มาให้อภัยตัวเองก่อนนะคะ ในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดกับตัวเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีกันนะคะน้องโบ๊ทกับคุณนริศรนะคะ ฉะนั้นสิ่งแรกคือคุณต้องกลับไปทบทวนก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ฉันยังต้องการความรักจากคนอื่นมาเติมเต็มฉันนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่ต้องการความรักจากใครก่อนค่ะ เราจะรักตัวเองให้ได้ก่อนแล้วถึงจะไปช่วยคนอื่นได้อะ <laughs> เมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งที่เราอะต้องการความรักจากคนอื่นก่อนต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นก่อนแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราได้กลับมารักตัวเองกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนเราสามารถที่จะมีพลังที่จะส่งต่อไปให้กับคนอื่นได้นะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องขอโทษตัวเองให้อภัยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาที่ทำให้ตัวเองพลังตกทำให้ตัวเองหมดพลังใจนะคะและพอมาถึงข้อ2นะคะพอเราขอโทษเราให้อภัยตัวเองแล้วนะคะก็กลับมาขอบคุณตัวเองนั่นเองค่ะง่ายๆเลยเนาะจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายมากถ้าเราไม่ได้มาอยู่จุดนี้ถ้าครูนูไม่ได้มาเป็นครูนูนะคะครูนูก็ไม่รู้หรอกแต่วันนี้เราได้เข้ามาเรียนรู้ได้มาฝึกฝนนะคะและทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าวาเลนไทน์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะโพสต์เมื่อก่อนนี่คือหมายว่าเมื่อ10 ปี <laughs> หรือว่าอาจจะเป็น5 ปีที่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้อยู่ณจุดนี้ไม่ได้มาอยู่ในกลุ่มสังคมพลังงานบวกไม่ได้มาอยู่มาคลุกคลีกับคนสำเร็จเราก็ไม่เคยหรอกที่จะขอบคุณตัวเองนะคะมีแต่ขอบคุณคนอื่นนะคะเวลาที่ใครทำอะไรให้กับเราเราก็จะขอบคุณเขานะคะ แต่พอวันหนึ่งนะคะเราอ่ะกลับมีความรู้สึกว่าฉันยังเหมือนขาดอะไรไปนะคะนั่นเป็นเพราะว่าคุณอ่ะไม่เคยขอบคุณตัวของคุณเองเลยค่ะใครในหน้าที่นี้ถ้ายังไม่เคยขอบคุณตัวเองนะคะกลับมาขอบคุณตัวคุณเองในวันวาเลนไทน์นี้ยิ่งจะเป็นสิ่งโคตรยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเพราะว่าวาเลนไทน์ปีก่อนนู้นคุณนูก็ยังไม่เคยรักตัวเองยังไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยค่ะมาวาเลนไทน์ปีที่แล้วนี่แหละค่ะที่ได้มาเรียนรู้นะคะ การทำงานบนออนไลน์เรียนรู้การปรับเปลี่ยน mindset นะคะถึงได้รู้เรื่องนี้นะคะว่าการขอบคุณตัวเองมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะฉะนั้นแล้วเราสังเกตเลยว่าทำไมคนสำเร็จทุกคนเขาดูแบบรักตัวเองเหลือเกินทำไมเขาดูแบบชื่นชมตัวเองดูเขาทำตัวแบบ มีความสุขตลอดเวลานั่นเป็นเพราะว่าเขารู้จักรักตัวของเขาเองเขารู้จักขอบคุณตัวเองค่ะพอวันนึงเราได้มาลองทำกับตัวเองมันเลยรู้ว่าจริงๆแล้วอ๋อมันก็แค่ง่ายๆแบบนี้เองนั่นเป็นเพราะว่าเราอ่ะตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยได้ขอบคุณตัวเองเลยค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งได้มาฟังครูนูนะคะหรือเคยไปฟังมาแล้วแต่ว่าไม่เคยทำนะคะหรือทำทำหยุดๆนะคะ <laughs> เมื่อก่อนครูนูก็เคยเป็นค่ะแล้วพอแรกๆเราอาจจะมีความรู้สึกว่าสวัสดีค่ะมาดามลักกี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันนะคะถ้าเราขอบคุณตัวเองเนาะเราก็จะมีความรู้สึกว่า ยิ่งขอบคุณนะคะแรกๆเหมือนจะฝืนนะคะเพราะว่าตลอดทั้งชีวิตนั้นน่ะเราไม่เคยรักตัวเองเราไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยนะคะพอวันหนึ่งเรา ลองทำดูทำบ่อยๆค่ะมันก็จะรู้สึกเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วคนสำเร็จทุกคนเขาก็ทำและทำแล้วมันรู้สึกดีทำแล้วรู้สึกว่าฉันทำไมแบบรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะจากแบบความรู้สึกที่แบบทุกครั้งวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักหรือว่าวันอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าฉันน่ะแบบต้องการใครสักคนมาเติมเต็มชีวิตให้กับฉันนะคะแต่พอวันหนึ่งถ้าคุณขอบคุณตัวเองคุณจะรู้สึกว่าจริงๆตัวคุณนี่แหละเป็นคนที่ต้องไปต่อเติมให้โลกใบนี้มีแต่สิ่งสวยงามมีแต่ความรักมีแต่ความปรารถนาดีนะคะลองทำกันดูนะคะทุกคนแรกๆครูนูเชื่อว่าทุกคนที่ทำฝืนค่ะมันฝืนจริงๆไม่ว่าเราจะทำอะไรหรอกเวลาที่เราทำแรกๆอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำหรือว่าพอทำไปสักพักก็ไม่ทำดีกว่าว่าอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> และถ้าเราฝืนตัวเองไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าการทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่เราทำแรกๆพอฝืนไปฝืนไปกลายเป็นสิ่งที่เรารักกลายเป็นสิ่งที่เราชอบได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะฉะนั้นคุณต้องกลับไปขอบคุณตัวเองให้ได้ก่อนนะคะวิธีที่จะทำให้คุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นยิ่งขอบคุณนะคะเราก็จะรู้สึกซาบซึ้งในตัวของเราเองและทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะนะสวัสดีกันแล้วเรียบร้อยเนาะ <laughs> และวิธีที่3เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะวันนี้การที่เราจะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นได้นั้นนะคะเราต้องพัฒนาตัวเองเติบโตตัวเองจากโลกภายในก่อนค่ะ ครูนูไม่รู้นะคะเมื่อก่อนที่เราแบบมีความรู้สึกว่าเราเห็นคนอื่นโอ้ดูสวยดูหล่อดูแบบดูดีดูเก่งดูแบบเป็นคนร่ำรวยนะคะแต่จริงๆแล้วบางครั้งเราเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วคนที่เขาดูดีเขาดูสวยเหมือนดาราอะไรที่เราแบบติดตามเขาเนาะแต่จริงๆแล้วในใจเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขมากมายเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วไม่รู้ว่าการที่เราจะรักตัวเองได้มากมายเราต้องเติบโตจากโลกภายในไม่ใช่ว่าดูแต่ภายนอกดูสวยดูสง่าดูเก่งดูแบบมีพลังแต่จริงๆแล้วข้างในก็ยังไม่ได้มีความสุขฉะนั้นถ้าเราอยากจะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะคุณเบญจนีสวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ <laughs> วันนี้นะคะเหมือนจะหน้าไฟมันส่องวันนี้หน้าเหมือนจะซีดๆนะคะ <laughs> ขนาดทาตาทาแก้มแล้วนะคะทุกคนเนาะวันนี้เรามาสวัสดีวาเลนไทน์ด้วยกันมารักตัวเองให้มากขึ้นค่ะทุกคนเพราะคนส่วนใหญ่แล้วเวลาที่วาเลนไทน์ทีไรอุ๊ยทำไมฉันดูแบบไม่มีคู่ไม่มี ความรักกับเขาเลยอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่มีแฟนมีคู่แล้วคู่บางครั้งเขาทำงานหรืออะไรเราก็จะรู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะเมื่อก่อนครูนูก็เคยเป็นค่ะแต่วันนี้พอเรา รักตัวของเราเองเพิ่มมากขึ้นเราไม่ได้ไปเรียกร้องเราไม่ต้องการความรักจากคนอื่นก่อนค่ะเรารู้ว่ายิ่งเรารักตัวเองมากเท่าไหร่นั้นนะคะมันยิ่งทำให้เราเติมเต็มชีวิตตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมและไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ทำได้แบบง่ายๆสบายๆเพราะเวลาที่เรารักตัวเองอ่ะเราจะทำทุกอย่างด้วยความสุขค่ะฉะนั้นการที่เราเติบโตจากโลกภายในของเราแก่นจากข้างในของเรานั้นนะคะคือการที่เราขยายใจของเราให้มีความสุขขยายใจของเราให้รับรู้ให้เรียนรู้พัฒนาสิ่งต่างๆนะคะมันจะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเรานั้นนะคะเราควรที่จะรักตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะอย่าเพิ่งไปรักใครเพราะว่าถ้าวันนี้เราไปรักคนอื่นก่อนที่จะรักตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยค่ะฉะนั้นวาเลนไทน์นี้ทุกคนต้องบอกรักตัวเองก่อนที่จะไปบอกรักคนอื่นนะคะ <laughs> เมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งที่เราก็ เคยเลี้ยงดูปลูกฝังทุกคนแหละครูนูเชื่อว่าเราต้องแบบต้องการความรักจากคนอื่นก่อนในวันวาเลนไทน์นะคะฉะนั้นวันนี้เราควรที่จะกลับมารักตัวเองดีกว่าเนาะเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้มาปรับเปลี่ยน mindset แล้วปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของเราทั้งหมดและเรารู้ว่าการรักตัวเองจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นทุกคนนำ3วิธีนี้ที่ครูนูมาฝากไปใช้กันได้เลยค่ะครูนูก็ไปเรียนรู้มาอีกทีนะคะและเรามาทำมันก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะไม่ต้องรอให้คุณดีถึง100หรือ 300% นะคะคุณดีแค่ 1% คุณพัฒนาตัวเองได้วันละ 1% คุณก็นำมาส่งต่อได้เลยค่ะถ้าเรารอให้เราสำเร็จยิ่งใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาส่งต่อแบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีวันนั้นนะคะฉะนั้นไม่ต้องรอพร้อมออกมาให้ออกมาส่งต่อออกมาส่งคุณค่าของคุณออกไปนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะรักตัวเองได้ถึงขั้นไหนแล้วนะคะจงนำมันออกมาส่งต่อออกมาแชร์ค่ะสวัสดีค่ะมาดามแมมวันนี้เนาะวาเลนไทน์ <laughs> เราต้องมาในสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะครูนูสรุปเลยนะคะคุณต้องบอกรักตัวเองโดยการขอโทษตัวเองแล้วก็ให้อภัยตัวเองก่อนค่ะครูนูเชื่อนะคะว่าหลายคนน่ะที่เรายังไม่ได้มารู้จักคนสำเร็จแล้วอาจจะไม่ได้มาฟังครูนูไลฟ์แรกนะคะยังมีความรู้สึกเอ้าต้องขอโทษตัวเองต้องให้อภัยตัวเองด้วยเหรอมีสิคะเมื่อก่อนครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่พอได้ไปฟังเรื่องนี้แล้วว่าเอ้ามันมีด้วยเหรอเพราะว่าเราไม่เคยมีใครมาบอกเราแต่ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากที่จะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเราต้องขอโทษตัวเองขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยต่อว่าตัวเองบ้างนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อก่อนไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเลยค่ะ ด่าว่าตัวเองก็มีนะคะโทษตัวเองก็มีค่ะแต่พอวันหนึ่งเราได้มาขอโทษตัวเองนะคะแล้วก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านไปยิ่งทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นนะคะและโลกภายในของเรามันก็ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะมันทำให้เรารู้ว่าโลกนี้จริงๆแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวเราเนาะฉะนั้นขอโทษตัวเองนะคะให้อภัยตัวเองให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำผิดพลาดกับตัวเองมาก่อนเคยด่าว่าตัวเองเคยตีตัวเองแบบนี้นะคะคุณเคยตีตัวเองด้วยนะ <laughs> แล้ววันนี้เรามีความรู้สึกว่าพอเราเริ่มทำในสิ่งนั้นรู้สึกว่ามันโคตรดีสำหรับเรานะคะแล้วก็วิธีที่2เลยพอคุณขอโทษตัวเองให้อภัยตัวเองแล้วเราก็แค่มาขอบคุณตัวเองค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราขอบคุณคนอื่นก่อนอะเมื่อก่อนถ้าเป็นเรายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องแบบนี้เราก็จะเวลาใครทำอะไรให้เราเราก็ขอบคุณเขานะคะขอบคุณคนอื่นหมดเลยแต่ว่าไม่เคยขอบคุณตัวเองสักทีนะคะแต่พอวันหนึ่งเราได้ปรับเปลี่ยน mindset เราได้มาเรียนรู้เราเป็นคนที่โชคดีอ่ะได้เรียนรู้เรื่องแบบนี้แล้วเราก็ลองทำดูนะคะว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะคนสำเร็จทุกคนมีหน้าเราเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นมีแต่ชะตาขาขึ้นอ่ะฉะนั้นแล้วแค่เราทำเรื่องแบบนี้แรกๆฝืนใจค่ะทุกคน <laughs> ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะเนาะขนาดคนสำเร็จแรกๆก็ต้องฝืนค่ะถ้าต้องการสำเร็จต้องการเอาจริงเราต้องฝืนตัวเองนะคะแรกๆไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแหละคุณต้องฝืนตัวเองค่ะแรกๆถ้าคุณไม่ฝืนคุณไม่มีทางที่จะทำสำเร็จแน่นอนนะคะฉะนั้นมาขอบคุณตัวของคุณเองก่อนที่จะไปขอบคุณคนอื่นนะคะ <laughs> เพราะว่าการที่เราจะรักตัวเองให้ได้นั้นเราต้องขอบคุณตัวเราให้ได้ก่อนค่ะแล้วก็สิ่งที่3ในวันนี้นะคะที่จะทำให้คุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณต้องแบบเติบโตพัฒนาตัวเองจากโลกภายในค่ะเพราะว่าในวันนี้ถ้าเราเห็นแบบ บางครั้งบางคนเห็นคุณนูว่าคุณนูเหมือนดูมีความสุขหรือว่าดูชีวิตดีๆอะไรแบบนี้บางครั้งเราเห็นคนอื่นแบบนี้เนาะเราก็จะมีความรู้สึกเขาคงจะมีความสุขเขาคงจะมีชีวิตที่ดีแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเราอ่ะไม่ยอมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองจากโลกภายในจากแก่นข้างในของเราอ่ะจากใจจริงๆของเราเราไม่มีทางที่จะมีความสุขมีความรักได้มากมายแน่นอนค่ะทุกคน ฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคุณต้องกลับไปย้อนนะคะพัฒนาแก่นของคุณภายในขยายใจของคุณให้มีความสุขขยายใจของคุณให้รักตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันค่ะวันนี้นะคะไม่ต้องรอให้แบบรักตัวเองมากมายแบบคือเหมือนกับว่าให้สำเร็จยิ่งใหญ่ให้มีความสุขก่อนให้ได้เป้าหมายก่อนแบบนี้นะคะไม่ต้องรอถึงวันนั้นค่ะแค่คุณเริ่มรักตัวเองขึ้นทุกๆวันทุกๆวันเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมันมากขึ้นทุกๆวันนะคะเหมือนครูก็เห็นคุณค่าตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะทุกคนเลยเห็นคุณครูว่าอุ๊ยคุณครูนี่สุดยอด <laughs> ใครบอกบอกตัวเองนี่แหละ <laughs> ทำทุกๆวันนะคะ เพราะว่าครูแบบมีความสุขที่เราเห็นตัวเองเติบโตจากโลกภายในนะคะ มันเริ่มพัฒนาตัวเองและรู้สึกว่าฉันรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นคุณค่าตัวเองเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องรอให้เห็นแบบสว่างไสวเหมือนว่ารอให้ 100% รอบเดียวแบบนี้นะคะ แค่วันละ 1% คุณรักตัวเองเพิ่มแค่วันละนิดวันละหน่อยอ่ะเพราะว่าจากการที่เราตั้งแต่เกิดมาจนแบบ40 50บางคนแบบนี้เนาะไม่เคยรักตัวเองเลยแบบเนี้ยแล้วจะรอให้แบบรักให้เต็มที่ก่อนค่อยมาเปิดเผยค่อยมาบอกค่อยมาส่งต่อแบบเนี้ยคงไม่มีวันนั้นเลยค่ะแค่คุณรักตัวเองเพิ่มขึ้นวันละ 1% คุณก็ออกมาส่งต่อได้แล้วนะคะเหมือนครูนูนี่แหละครูนูก็ทำทุกวันทำทุกวันจนเริ่มรักตัวเองรักตัวเองรักตัวเองจนแบบมันจะแบบสุดยอดแล้วอะเนาะ <laughs> ใครบอกก็บอกตัวเองนั่นแหละชมตัวเองเห็นไหมครูนูก็ชื่นชมตัวเองเพราะว่าถ้าวันนี้คุณไปรอคนอื่นชื่นชมคุณหมายว่าคุณยังไม่รักตัวเองอ่ะแต่ถ้าคุณชื่นชมตัวของคุณเองได้ก่อนหมายว่าคุณรักตัวเองขึ้นทุกๆวันแล้วนะคะฉะนั้น3วิธีนี้นะคะคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองนะคะวาเลนไทน์นี้จะเป็นวันที่โคตรยอดเยี่ยมสำหรับคุณนะคะพอคุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นคุณก็ส่งต่อความรักของคุณออกไปด้วยหัวใจแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะและทุกคนเขาก็รับรู้ได้นะคะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนกลับไปรักตัวเองให้มากมายให้ได้ก่อนนะคะเพิ่มขึ้นวันละนิดวันละหน่อยนะคะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองจากโลกภายในค่ะและมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำไมแบบมีความสุขที่ได้รักตัวเองเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะนี่แหละเป็นวิธีการรักตัวเองของครูนูนะคะซึ่งเราก็ไปเรียนรู้จากคนสำเร็จเนาะแต่ละคนก็พัฒนาตัวเองแล้วก็เอาวิธีที่แตกต่างกันออกมาใช้นะคะใช้ยังไงได้ผลก็เอาสิ่งนั้นแหละมาส่งต่อนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะวาเลนไทน์นี้นะคะปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะตั้งแต่เราเกิดมาเลยว่าได้เนาะ <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วครูนูก็ยังไม่ขนาดนี้เหมือนว่าเราเพิ่งพัฒนาตัวเองแต่ปีนี้เป็นปีที่2มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มเติบโตจากโลกภายในแค่วันละนิดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆชีวิตเรามันโคตรมีความหมายมันโคตรทำให้เรารู้ว่าเราเป็นความรักนะคะเราเป็นความสุขที่สามารถที่จะส่งต่อให้กับโลกใบนี้นะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเชื่อค่ะว่าทุกคนเป็นความรักเป็นความเมตตาและเป็นการเติบโตเป็นการพัฒนานะคะจากโลกภายในจากแก่นภายในของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะขอแค่คุณลงมือนะคะพัฒนาฝึกฝนฝืนตัวเองในช่วงแรกนะคะและหลังจากนั้นพอคุณฝืนไปฝืนไปฝืนมาคุณก็จะกลายเป็นความรักค่ะ <laughs> ทำมันต่อไปนะคะทุกคน คุณสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่ใช้ความรักใช้ความสุขนำทางค่ะ เพราะความสุขและความรักชนะทุกสิ่งอย่างแน่นอนค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาชมสดและก็ย้อนหลังด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมาดามแมนค่ะ บ๊ายบาย รักตัวเองให้เยอะๆนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ